สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในการ Kuy Channel เฮ้อเออเฮ้อมาอยู่กับเกม Snake นะครับ เกมในตำนาน มาแล้วมาแล้ว เฮียไอ้เฮีย ไอ้ซ่า เกมในตำนาน
เขาก็ยังดงตีนอยู่เนี่ยโอ้ยมึง เออตัวอื่นอ่ะ ออกครับออก
อ๋อ ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรกันวะ
นี่นะครับ สวัสดี